มาดูห้องเก็บของบ่าวแจ็ค ห้องเก็บของ เวลาบ่าวแจ็คออกทริปมา บ่าวแจ็คก็จะมาเอาของจากห้องเนี่ยครับ ห้องนอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ นี่ <laughs> มันรกขนาดเลย ไม่ได้จัดนะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนบ่าวแจ็คจัดไว้อีกชุดหนึ่ง พอดีย้ายห้อง ก็เลยเอามากองๆ ไว้อย่างนี้ก่อน อันนี้ก็หมวกกันน็อกสองใบที่ใช้งานนะครับ อันนี้ก็อันอีกใบหนึ่ง เอาไว้เปลี่ยน ก็มีพวกผ้าห่ม มีพัดลม มีที่นอน มีไฟสำรอง แล้วก็มีอุปกรณ์กางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็พวกห่อเต็นท์ พวกห่อที่นอน ไฟเชิงไฟชีทนะครับ อันนี้ก็เก้าอี้เล็กๆ มีโต๊ะ มีอะไรอะ อุปกรณ์แคมปิ้งอะ อยู่ที่นี่หมดเลย อันนี้ก็คือ ไอ้ตัวนี้ก็คือกระเป๋าสำหรับเอาใส่ด้านข้างของสกูปปี้ทัวริ่งคันเล็กนะครับ อันนี้ก็กระเป๋าแบต กระเป๋าแบตนี้ถ้าไม่ได้ออกใช้นะ เราก็มาเสียบชาร์จเช็คดูนะครับว่าแบตมันหมดหรือเปล่า อันนี้ก็พวกอุปกรณ์ไฟฟงไฟฟ้าอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เตาเกิงเตาแก๊สอยู่ในนี้หมด ก็จะประมาณนี้ ของเก็บ เดี๋ยวมีเวลาดีๆ กัน เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะจัดเซตใหม่หมด อันนี้ก็คือสำหรับรถใหญ่ อันนี้ก็คือที่นอนรถใหญ่นะครับ เวลาเรานอนปิกนิกในรถ เอาปูข้างหลัง ก็มีไม่มาก ก็มีประมาณนี้นะครับ รุ่นเก่าเอาทิ้งหมดแล้ว เพราะว่ามันหมดอายุเนาะ ก็ตอนนี้ก็เหลือแต่รุ่นใหม่ แต่บ่าวแจ็คบ่แกะ ไม่แกะให้ท่านผู้ชมดูนะ ขี้เกียจเก็บ <laughs> อันนี้ขากล้องในกล่อง นี่ โอเค แค่นี้แหละ ไปละ